ค่ะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขสูตรคำนวณของอาจารย์คนโคราชนะคะงวดที่ผ่านมาเพิ่นให้ เก้าหาล่างนะคะ ให้วิ่งห้าล่าง วิ่งหนึ่งกับห้านะคะ เลขออกแปดหานะคะ ให้เก้าหาออกแปดหาข้างบนให้ เจ็ดสี่เจ็ดหาเลขออกสองเจ็ดนะคะ สำหรับงวดนี้ให้มาแล้วนะคะ จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมน้ำกันเลยค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โอ้เมื่อกี้ออกไปข้างนอกพอดี
ค่ะ <laughs> ว่าอยู่กันบ่เป็นตะคือนนทิยาสิบรรยายเอาเอง อยู่ข้างนอกยุงมันหลาย
ใช่ครับ เดี๋ยวไปเดินไปซื้อของอะไรวัด
ค่ะค่ะ
วัสดุคนไหนท่านเลยครับ
ค่ะ
อ่าตอนนี้พ่อมาละ
ตามที่ส่งมาอยู่ในไลน์นี่แม่นบ่ค่ะอาจารย์
นะครับ
อ่าแนวทางของอาจารย์ตามที่ส่งมาในไลน์นี่แม่นบ่ตอนนี้นนทิยาลอกออกมาแล้ว แยกแยกไว้แล้ว เหลือแต่ว่าเอาเสียงประกอบตัวเลขเฉยๆ
ครับครับครับ
ค่ะค่ะนนทิยาพร้อมแล้วค่ะอาจารย์
อ่าบนครับเด่นบน
เด่นบน
ห้า สาม
มีห้ามีสาม
ครับเน้นที่ห้าครับ
เน้นเลขห้า
จับคู่ห้าสาม
ห้าสาม
ศูนย์สาม
ศูนย์สาม
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า
ครับเน้นที่ห้าสาม
เน้นห้าสาม
ครับ เอาละ หลักร้อยครับ
หลักร้อยบน
ศูนย์
มีศูนย์
สอง
มีสอง
ครับเน้นที่ศูนย์นะครับ
เน้นเลขศูนย์
ครับ สามตัวบน
สามตัวบน
ศูนย์ห้าสาม
ศูนย์ห้าสาม
ครับแล้วก็สองห้าสามเน้นที่ศูนย์ห้าสาม
อ่าศูนย์ศูนย์สามบ่ได้เอาบ่ค่ะอาจารย์
ครับศูนย์ศูนย์สามตัวหนึ่งลืมไปผมหนึ่งมันกระดาษแบบแผ่นเหล็กผมไม่ได้เอาจุดเอาแผ่นใหญ่
ค่ะศูนย์ศูนย์สาม
ศูนย์ศูนย์สามอีกตัวหนึ่งครับ
เน้นที่ศูนย์ห้าสาม
ครับ เอ่อล่างครับ
ล่าง
ล่างแปดกับสี่
มีแปดกับสี่เลขวิ่งมันบ่ค่ะอาจารย์
ครับแมนครับเลขวิ่งครับ
วิ่งล่าง
จับคู่สี่แปด
จับคู่สี่แปด
สี่เจ็ด
สี่เจ็ด
สี่สาม
สี่สาม
แปดสาม
แปดสาม
เน้นที่สี่แปด
เน้นสี่แปดเน้นสี่แปดกับสี่เจ็ด
กับสี่เจ็ด ครับ
ค่ะ ขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ให้ เอฟ ซี สวัสดีแนวทางของอาจารย์นะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็สิได้ยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์คนโคราชนะคะเพิ่นก็ให้น้อยๆนะคะ แยกบนแยกล่างนะคะ แนวทางของเพิ่นก็มีทั้งเลข เลขหลักร้อยนะคะ นะคะ แนวทางกับบ่หลายโตนะคะ เลขข้างล่างมีสี่กับแปดนะคะ เลขข้างบนมีห้ากับสามนะคะ บางคนมักวิ่งมักแล่นก็สามารถ เอาไปประกอบได้นะคะนะคะแนวทางเพิ่นแยกบนแยกล่างนะคะ สรุปนะคะในคลิปนี้เป็นแนวทางของอาจารย์คนโคราชงวดวันที่สองพฤษภาคมสองห้าหกแปดนะคะ ข้างบนวิ่ง เลขติดหรือเลขวิ่งมีห้ากับสามเน้นที่เลขห้า จับคู่หลักร้อยหลักร้อยมีศูนย์กับสองจับคู่ศูนย์ห้าสาม สองห้าสาม ศูนย์ศูนย์สามนะคะเน้นที่ศูนย์ห้าสาม สองตัวบนห้าสาม ศูนย์ห้า ศูนย์สามนะคะเน้นที่ห้าสามนะคะ ศูนย์สามข้างล่างผู้ใดมักวิ่งมักแลนมาออกกำลังกายมีแปดกับสี่นะคะ จับคู่สี่แปด สี่เจ็ด แปดสาม สี่สามนะคะเน้นที่สี่แปดกับสี่เจ็ดทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ นะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีแนวทางของอาจารย์คนโคราชนะคะ